เคสที่เขามาพิมพ์รีวิวให้ครูดาเมื่อวานหน้าไลฟ์สดอะถ้าทุกคนอยู่ในไลฟ์สดครูดาเมื่อวานนะอันนั้นตัวจริงนะไม่ใช่หน้าม้าด้วยเขามาพิมพ์บอกเลยว่าเชื่อครูดาเถอะทำตามที่ครูดาบอกจากหนังสือเล่มนี้แหละเขาเขียนเรียกร้องไป เขาจริงใจแบบนี้แหละอย่าไปนำเขาทะเลาะให้เหตุผลเขาแล้ว <laughs> ครูเอาไหมหนูเล่มซื้อจ้ะนะคะให้ฟรีไม่ได้นะคะนี่คุณรู้ไหมเล่มนี้เรียกร้องได้กี่แสนแล้วของดร.อาจารย์แดงนี่เจ้าของมาแล้วเนี่ย ครูดามาแล้วเนี่ยนะคะท่านเขียนเองด้วยลายมือของท่านเองแล้วมีคนมารีวิววันก่อนนะคะคุณ MM เข้ามาหรือยังไม่รู้นะคะนอกจากคุณพอสแล้วคุณ MM คุณ MM ก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้หลักการของหนังสือเล่มนี้ อีกคนหนึ่งที่ไปยื่นอันนั้นจบที่ชั้นโรงพักเลยโทรจบที่สน.เลยอันนี้เลิศมากเคสเนี้ยเคสที่เขามาพิมพ์รีวิวให้ครูดาเมื่อวานหน้าไลฟ์สดอะถ้าทุกคนอยู่ในไลฟ์สดครูดาเมื่อวานนะอันนั้นตัวจริงนะไม่ใช่หน้าม้าด้วยเขามาพิมพ์บอกเลยว่าเชื่อครูดาเถอะทำตามที่ครูดาบอกจากหนังสือเล่มนี้แหละเขาเขียนเรียกร้องไป เขาเขียนมูลละเมิดไปแล้วนัดคุยกันที่ชั้นโรงพักเลยที่โรงพักเลยนัดคุยกับคู่กรณีและประกันคู่กรณีก็มา เตรียมเอกสารหลักฐานตามวิธีการในหนังสือบอกเปียบ ถือไปแบบนี้ ประกันของคู่กรณีบอกโอ้ อย่างนี้นะเขาเล่าให้ฟังโอ้ เตรียมมาสักขนาดนี้แน่นขนาดนี้ สักพัก เขาบอกว่าไหนไปดูซิไม่รู้ capture ไว้ไหม เขาบอกว่าเขาเรียกเท่าไหร่นะเขาใช้หลักการหนังสือเล่มนี้เขาเรียกเท่าไหร่
120,000
เขาเรียก120,000ประกันไม่ต่อสักบาท อนุมัติที่120,000ตรงนั้นเลยค่ะจบที่ชั้นโรงพักเลยค่ะดูมาดูเดี๋ยวเธอว่าฉันมโน นี่คุณ MV55 นี่เขามาพิมพ์ใต้คลิปครูดาเลยนะยาวๆเลยนะคลิปนี้นะ
เพราะว่ามีคนถามต่อเยอะเยอะเลย
อ่านเลย เพราะเขาอะมาช่วยตอบให้ด้วยเขามาช่วย confirm ให้ด้วยเพราะหลายคนไม่มั่นใจมูลละเมิดเรียกได้จริงเหรอผมไปถามเขาเขาบอกเรียกไม่ได้ผมไปถามเขาบอกเรียกไม่ได้แล้วคนนี้ก็มาตอบแทนว่า อ่านฟังนะครูดาอ่านให้ฟังผมแนะนำให้เขียนตามที่ครูดาแนะนำนะครับถ้าตำรวจชี้แล้วว่าเราเป็นฝ่ายถูกเคสผมก็ได้ความรู้และปรึกษาจากครูดานี่แหละครับแค่ประกันเห็นเราเตรียมเอกสารในการเรียกสินไหมมูลละเมิดไปพร้อมในวันที่ไปคุยและไกล่เกลี่ยกันประกันถึงกับร้องออกมาว่าโอ้โหเตรียมพร้อมเลย <laughs> การฝ่ายตรงข้ามถึงกับไม่กล้าต่อรองเลยครับทางผมเรียกไปจำนวน 124,000 บาทจบแบบง่ายๆเลยครับไม่มีต่อรองเพราะเราเตรียมความพร้อมไปขอบคุณคุณดาครับ ซึ่งครูดาบอกเลยว่าขอบคุณหนังสือเล่มนี้ค่ะไม่ใช่ครูดาค่ะเพราะครูดาไม่ได้คิดเอง <laughs> ไม่ได้คิดเองนี่ของดร.อาจารย์แดงกราบหนังสือเล่มนี้ค่ะเพราะช่วยคนมาเยอะแล้วจริงๆนะคะ
แต่ถ้าไม่มีความรู้ก็จะเป็นอย่างนี้
แต่ถ้าไม่มีความรู้จะเป็นแบบนี้อ้าว capture ไว้อีกเดี๋ยว
โดนเขาเย็ดก็ทีเดียวก็หงายหลังพิงเลย
เขาตอบว่านี่อีกคนหนึ่งนะมาคอมเมนต์ คนนี้ยังเพิ่งมาเจอคลิปครูดานะเขาตอบว่าลูกเจ็บไม่ใช่แม่เจ็บค่ะและตอบว่าไม่รู้จักค่ามูลละเมิดนี่ประกันพูดนะ แล้วมีความรู้มาจากไหน ทางนี้บอกว่าดูมาจาก TikTok ค่ะเขาบอกว่างั้นคุณก็ไปเบิกจาก TikTok สิครับโคตรเจ็บ <laughs> โอ้ย เจ็บจริง เจ็บจริงก็บอกแล้วนะคะว่าความไม่รู้มันแพงแล้วเราก็ไปเถียงเขาไม่ได้ก็ไม่รู้จะเถียงยังไงเถียงไม่ได้ก็เอาหนังสือเล่มนี้ ไป <coughs> เอาไปมูลละเมิด <laughs> อย่างเงี้ย ไม่รู้จะว่ายังไง ก็ไม่รู้จะว่ายังไงอะเนาะก็คนเขาเรียกได้เขาก็เรียกได้อะ ดูสิมูลละเมิดไปเอามาจากไหนดูมาจาก TikTok เหรองั้นก็ไปเรียกจาก TikTok โอ้ตลกจังเลยนะคะ อุ้ยฉันก็ของขึ้นแทน FC เนาะอารมณ์เสีย <laughs> อย่างนี้ <laughs> โอ้ยทำปวดหัวปวดตับนะคะ